สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวนะครับ ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับตัวเองนะครับ เรื่องอ่าเกี่ยวกับ แก๊งสแกมเมอร์นะครับ เนาะ แก๊งสแกมเมอร์นะครับ แก๊งสแกมเมอร์คืออะไรนะครับ แก๊งสแกมเมอร์คืออ่าพวกมิจฉาชีพนะครับที่หากินนะครับ ทางโลกออนไลน์นะครับ อ่าอย่างยกตัวอย่างเช่นอ่า แอป อ่าของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ Facebook Twitter หรือว่าอ่าสื่อทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ที่ เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับเนาะ แล้ววิธีการหากินของพวกนี้มีแบบไหนบ้างนะครับ บางทีก็จะอ่าสร้างโปรไฟล์ตัวเองนะครับ ให้เป็น คนที่น่าเชื่อถือนะครับเนาะ บางทีก็เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นอ่านักธุรกิจเป็นอะไรต่างๆนะครับ บางทีก็ เป็นคนแก่บ้างเป็นเด็กนะครับ เป็นคนพิการนะครับ ก็มีหลายๆอย่างครับที่จะ อ่า หลอกให้เราหลงเชื่อนะครับ เพราะว่า คนพวกนี้นะครับ อาจจะทำให้เราเสียเงินเสียทองเสียทั้งทรัพย์สินเสียทั้งอ่าเวลาด้วยนะครับเนาะ ถึงขั้นบางคนถึงขนาดต้องเสียตัวเลยเสียอนาคตก็มีนะครับเนาะ เพราะพวกอ่ามิจฉาชีพพวกนี้นะครับเนาะ อย่างผมนะครับก็เจอมากับตัวนะครับ ซึ่งเป็น ประสบการณ์จริงที่เจอมากับตัวในช่วงอ่าไม่กี่วันนี้นะครับเนาะ ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้นะครับ มาเป็นอุทาหรณ์สอนใจแล้วก็ เป็นอ่าแนวทางครับ ที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะ ว่าจะทำอย่างไรที่จะป้องกันนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองจากคนพวกนี้ได้นะครับ ซึ่งประสบการณ์ของผมคืออ่าผมก็เจอนะครับ สาวสวยท่านหนึ่งนะครับในใน Facebook ก็แล้วกันนะครับเนาะซึ่งอ่าก็เป็น ชาวต่างชาตินะครับเนาะเป็นชาวต่างชาติ เธอบอกว่าเป็นอ่า ทหารอเมริกานะครับ ซึ่งทำการรบอยู่ที่ ไนจีเรียนะครับไนจีเรียเนาะ ไนจีเรียครับ ซึ่งเธอก็เป็นอ่าทหารพยาบาลนะครับ เธอบอกว่าอ่าเธอเป็น เด็กกำพร้านะครับทักมาแบบว่าประมาณว่าเธอเป็นเด็กกำพร้า ทางสหประชาชาติก็ได้ช่วยเธอนะครับ ตั้งแต่เธออายุแปดขวบนะครับเนาะ แล้วก็พอเธออายุยี่สิบเธอก็บรรจุเข้ารับราชการเป็น อ่า ทหารนะครับ ทหารพยาบาลนะครับ ครับแต่ว่าถ้าเราคิดในทางตรงกันข้ามนะครับเนาะคงอ่าจะไม่มีใครนะครับเนาะที่จะมานั่งบรรยายชีวิตของตัวเองได้ขนาดนี้นะครับเนาะ ทีแรกผมก็อ่า เกือบจะหลงเชื่อนะครับอ่าก็ ก็ลองคุยกันไปได้สักพักนึงนะครับเนาะเธอก็บอกว่าประมาณว่าอ่า วันนี้ ครับเธอก็ ไปรบกับผู้ก่อการร้ายนะครับเธอก็ได้บุกค้นอ่าที่ต่างๆครับของผู้ก่อการร้าย แล้วเธอก็ได้ไปเจอเงินนะครับเงินของผู้ก่อการร้ายที่ว่าซ่อนไว้นะครับ และเธอก็ได้แบ่งเงินกับเพื่อนครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเนาะ ซึ่งเธออยากให้ผมช่วยเหลือนะครับและการช่วยเหลือครั้งนี้ของผมก็ จะได้เงินอ่า จากการส่วนแบ่งจากที่ช่วยเหลือเธอ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเงิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมากจะน้อยขนาดไหนนะครับเนาะ เพราะสำหรับผมนะครับอ่าปัญหาเรื่องเงินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับมันอยู่ที่อ่า ความจริงใจและความซื่อสัตย์ต่อกันมากกว่านะครับเนาะ การที่เราจะใช้ชีวิตคู่หรือว่าอะไรกับสักคนคนนึงนะครับ หนึ่งต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันนะครับเนาะ เนี่ยครับ ผมก็เลยอ่า ให้ที่อยู่ปลอมนะครับให้ที่อยู่ปลอมไป ซึ่งเป็นอ่าชื่อที่อยู่ปลอมนะครับให้กับเธอนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับซึ่งเป็นอีกเบอร์นึงของผมนะครับ ซึ่งให้เธอไป เพื่อที่จะหยั่งเชิงนะครับคนร้ายกลุ่มนี้นะครับว่าจะเอาอย่างไงนะครับ และเธอก็ได้ส่งบิลนะครับส่งบิลอ่าเหมือนกับว่าใบเสร็จนะครับบอกว่า อ่าโอเคฉันจะส่ง กล่องเซฟที่มีเงินนี้ให้คุณ แต่คุณต้องรักษา และเก็บไว้เป็นความลับเรื่องนี้สำหรับลูกแค่เราสองคน นะครับตอนนี้มันก็จะเริ่มมีอะไรแปลกๆขึ้นแล้วนะครับ เธอบอกว่าประมาณ สามสี่ วันนะครับที่จะส่งมาถึง แล้วก็จะมีอ่า เสียค่าธรรมเนียม แบบว่าทางการทูตอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะเสียค่าธรรมเนียมปลายทางอะไรเงี้ยครับพวกผู้ร้ายกลุ่มนี้มักจะมีอ่าวิธีอะไรแปลกๆมา มาหลอกล่อให้เราตายใจเสมอนะครับเนาะ อ่าผมก็เลยอ่าลองเล่นตามน้ำดูนะครับเนาะ สองสาม วันอ่ะ พอ มาถึงวันนี้นะครับนะ สามสี่ วันละ เธอก็ได้บอกอ่าโทรมาถาม ผมบอกว่าวันนี้เป็นไงบ้าง ของส่งถึงหรือยังอะไรหรือยัง อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าอ่าจะมีบางคำถามนะครับเนาะที่ว่าผมถามเธอนะครับ เดี๋ยวผม จะขึ้นอ่ารูปนะครับซึ่งไม่ใช่โปรไฟล์ จริงๆของเธอนะครับแล้วคนในรูปก็ไม่ใช่ไม่ใช่ของเธอด้วย ครับแล้วก็คนพวกนี้นะครับอ่า ก็มีอยู่ในสังคมเรามากมายนะครับเนาะล้วนแต่เราที่จะอ่า รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนพวกนี้ ได้มากแค่ไหนนะครับเนาะ คลิปนี้นะครับนะผมก็อยากอาจจะฝากขอเตือนเพื่อนๆนะครับแล้วก็อย่าลืมอ่า ถ้ามีสาระนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะ ให้อ่า คลิปนี้นะครับเพื่อที่จะ ได้เป็นแนวทางแล้วก็เป็นคำแนะนำดีๆนะครับเนาะ จากผมนะครับซึ่งครั้งนี้นะครับผมก็มีประสบการณ์ตรงครั้งแรกนะครับ ซึ่งอ่าผมนำมาเสนอกับเพื่อนๆนะครับโดยปกตินะครับผมก็มักจะระวังตัวเองครับอยากไปไหนก็แล้วแต่ครับเพราะว่าในสมัยนี้พวกมิจฉาชีพก็ มักจะแฝงตัวอ่า อยู่กับอ่าคนที่ทำมาหากินสุจริตนะครับอย่างเราทุกคนนะครับเนาะ ครับ ก็เดี๋ยวอ่า รายละเอียดการสนทนาหรือว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้อ่าตรงมุมหน้าจอนะครับเนาะที่ว่าผมสนทนากับอ่าผู้หญิงคนนี้หรือว่า โปรไฟล์ของเธออะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะไม่ใช่รูปของเธอนะครับ ซึ่งเธออาจจะมีตัวตนจริงแต่ว่าผมก็ ครับผมก็ฝากคลิปนี้นะครับเนาะไว้เตือน เพื่อนๆนะครับ อ่าทุกๆคนนะครับเนาะที่ทำมาหากินสุจริตแล้วก็ทุกท่านนะครับให้รู้เท่ารู้ทันนะครับสำหรับอ่าพวกมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับอ่าถ้าผมมีรายละเอียดอ่าเกี่ยวกับอ่าสแกมเมอร์หรือว่าพวกหลอกหลอกลวงทางออนไลน์นะครับจะมานำเสนออีกก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ